สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับผู้สู่ช่องแค s เ a b e แล้ว,วันนี้เรามาเล่นมาเวลไรว v ลกันอีกแล้วกับตัวละคร Luna Snow น,น,นะคะวันนี้ซื้อสกินมาเล่นเร้จะบอกเลยว่าสวยงามมากชอบมากจะเล่นตลอดไปพอพูดเลยว่าตอนนี้ยังเล่นตัวละครอื่นไม่เป็นนะคะพยายามที่จะลองหัดตัวดาเมจนะคะแต่ก็คือยิงไม่เป็นเลยเรารู้สึกว่าเดินไม่เป็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเวลาฝึกเล่นแป๊บหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าในเกมกันเลยล้อมค่ะ Uh. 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 superpowers are amazing also the ice effects look great on stage should be something before you attack get ready show me everyone is looking at me as if they know me it's a strange feeling you may have just been unthought in your timeline but to us you are a trusted friend for ages i haven't led a fighting force of this magnitude since the world if i don't live up to your expectations the battle starts in five. That One! lost. All you need to do is capture the mission area. Got it? <laughs> in a situation as unpredictable as this, it's important to remain flexible. I'm There they are. A nice deep freeze. Yeah, <laughs> Haha, <laughs> <laughs> is yours to capture now. <laughs> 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 Missionary is yours. Ah, that's fair. Be proud of what you did here. 7 I like the cold I feeling fantastic <laughs> Just in the nick of time heal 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 why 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 A little help, I need. Hmm. I captured in half of the mission area. Keep going. Ah. It's okay, Admit it. You need me. Ah. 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 Cham 7, Cham 7, ah, 7, one Wanda. Shields up. I was worried. เยอะว่าโอาชมไม่มากนว่าเอโอ้ยแม่งสวดอสิกันทั้งคู่เลยโอ้ยฟังเหนแม่งเบิ้มเลย ไม่นะไปให้พร้อมๆกันไปยืดให้พร้อมๆกันเอพิบาดีอยู่ตรงไหนกันวะ อยู่ตรงออบเจกนะใครจะมาก็มาใครอยากมาก็มานะคะตรองออบเจกนะ แล้วมันบินมาหากูเลยนะโดมันหั่นกล้องใส่กูเลยนะอีแน่ไปยืดยืดยืดให้ได้ยืดให้ได้ยืดได้ยืดให้ได้ยืดเลยนะได้ไหม Hi there. can do this. Okay, we can do this. Hide, hide, hide. a place to heal, hide, heal. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1! All you need to do is capture the mission area. Got it? So there are 2 dudes, huh? Sounds like open uh. At heal, at heal. Hostile forces incoming. We should destroy them no oh. all. Oh. I'm ready Looks no like the mission area is yours to capture now. มันแบ,บ็ข้างบนงไงวะเ <so> no, ด้งดึ๋งเด้งดึงเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวเนี้ยเนี้ยเนี้ยเนี e ยเนี้ยเน e ้ยเนี้ยเน e n ยเนี้ย e ุดท้ายมันเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้เว เมือนหัวมากเลยแบบกระโดดกระโดดอ่ะเดี๋ยวชิตจะแบบพุ่งมาพร้อมกันแล้วชิตก็จะเบิ้มคอยดูเนี่ยชิตจะเบิ้มลรอชิตจะเบิ้มชิตจะเบิ้ม บูมียงบูมียงเมื่อกมันความสวยเพราะอะไรหรอ อ๋อคือเมื่อกี้เบิเบ้มหายหมดเลยเหรอเมื่อกี้ว่าแต่แบบว่าแต่เฮียวยังงงงงอยู่เลยโอ๊ยแขกอันนี้ก็รอดปะ เออเออเอเอ,เอความสวยความสวยออเอ้าทำไมรอบนี้ยืดง่ายหรององนี่กดกดอีโมดอีโมด ส n o ม m a n ว่าปั้น s n o m a n อีกสักตัวหนึ่งเนอะอ่าเดี๋ยวฉันเชื่อมดวันดาวไว้ันเชื่อมเจดเชื่อมด ลุกคนโนวันดาเฮีย <serving> ด <Pokemon Reid> <guest S 1> ีกว nice <guy>. <robot>. ่าเมื่อกี้จะเล็งยิงแต่เฮียดีกว่า แคลแคลอะไรเนี่ยมันฮิวได้เหรอไอตัวเนี้ยหรืออะไรวะหรือแค่เรามายืดที่เฉยๆฮึชาแข็งโอ้ยฮิวค่ะ

วายแรงมาอะไรน่ะ

อ,นะอ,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 อะไรเนี่ยโอเคเอาลอสแล้วโออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอีก่ามใหญ่นี่ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน จัมเจ็ดโอ้ยอะไรวะวูอวแป๊บเดียวหยุดเลยหยุดเลยฝั่งนู้นหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย Capture oh, progress. Okay, okay. Oh, I found a lot. I've still got songs to sing. That's the boost I needed. Oh, that's Together up. To that's I am ready to put on a show. <sighs> I am so.

อันน uh, sure> ี้หขายไม่รู้กหลบก่อน ไอโดดีเด้งดึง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 ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายเออเอออาไม่กอลวัมาโลกคามาเนี่วันดาเอ็มวีพีสด เก่งมาอไอเฮียวหมื่นห้ารอดๆนะขอใครเฮียวเยอะโซดลูน่าสนฝั่งก็หมื่นห้าอ้อๆก็แล้วแต่เดเวลาเชื่อมจิตใครดีเนี่ยเชื่อมจิตตอม คนไหนชอบแบบตัวละครไหนชอบออกไปตแ,ตแตละแต่มากจะเชื่อมไอ้นี่รึเปล่าไอ้ยิงปืนรึเปล่ปาเริ่มเริ่มมันหรือไอ้นี่ À, xem. Chăm ơi. Cái gì ạ? Đi đâu? Right Spider-Man mà mà ha ไปมาวะเจยวก็นั่มึงโรคติดไปเดอร์แมนโรคติดชื่มติด ออีกแล้วออีกแล้วนี่ปักนก็ได้นี่สไปเดอร์แมนอีสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนลบติด นี่อีสปเดอร์แมนอีกแล้วีเยมาตอบมันเตะอยู่อย่าง,งานั้นอีเวนหาคีย์แอบก่อนปวหาแอบเนี่ยตรงนี้อ่ะ นี่แน่มันจะมาอีกละดูสเก็ตหนีหรอกกันเออตายสมึงฮิสเตย์ด้วยแม่ยีวงย่ามีแต่กับกูนี่ไงล่ะแกงแต่กับกูนะมองอ่ะ รอบนี้เอาให้มันชนะลอยร้องอยู่คนเดียวไม่ยุ่งกับคนอื่นเลยคือชุดรอบม,มันสวยกอนไงาอีสเปรยแม่มันตาอ่าๆฉันสเปรยบ้างนี่ If we use -me. our ice powers together, uh -uh. we can stop our enemies cold. Ice powers. What the hell You are, you out, you are the winter soldier, aren't you? I think something may have gotten lost in translation. The battle starts in five, four, three, jump, 2, one. All you need to do is capture the mission area. Got it? ดี๋ยวฉันจะแอบฮิลก็ได้แอบฮิลเท่ากับกระโดดลวงอยู่ดีวาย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 อือนี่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 

ได้ยินมาแล้วค่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะตตรรงงตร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 ง สาหั่น uh, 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 uh. uh. Hell, ha, hell, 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 ha, hello, hello, không hello, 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 สวยแดงดองเออเออนี่นี่โดนแช่ไปเลยสิขาเออเฮวเหว่เหวเ่เหว่เวเหวเฮวเหลดลดชนะหรอปะเนี่ย จบแย่แย่ย่เย่เย่เย่โหจะตอแทกก่อนล่างนี้จบแล้วคะ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากเลยนะคะฝากกดไลาก์กดแชร์กันนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาเล่นมาเวลไรวอลกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนคะ่ะไปละบาย